โอ้หลวงพ่อแปลอันว่าเมื่อสมัยหนุ่มๆเป็นนักเทศน์เนี่ยแหมเจอมาหลายๆแบบนะฮะ
ทุกรูปแบบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอิสานหนัก
โอ้ หนักทางไหนหลวงพ่อ
ภาคอิสานเขาถือแพ้ชนะ
โอ้โห
มันไล่กันเป็นตับๆเลยนะ
ครับครับ
ฉันไปเทศครั้งแรกก็มีลูกศิษย์ก็บอกว่าเขาตั้ง3 องค์ลงอาจารย์จะสู้เขาไหวหรือ ก็ถามว่าทำไมล่ะถ้าแพ้ชนะกันก็บอกมันไม่แปลกนี่
อ๋อ
แพ้หรือชนะลงมาได้เท่ากัน
โอ้จริงนะจริงนะ
ถ้ามันเทศมากมันเหนื่อยมาก
โอ้โห
เมื่อเป็นมันแพ้ ถ้าเราเทศมากเราแพ้
อ๋อ
พอขึ้นไปยิงใบลานสั่นปับปับปับหมด
สามองค์นั่นเหรอ
3 องค์
อ้าวหลวงพ่อใช้กลเม็ดเด็ดพรายยังไงถึงเอา
ก็เทศธรรมดาธรรมดา ขึ้นไปที่แรกบอกว่าวันนี้เราเป็นพระนะ เขานิมนต์มาเทศเพื่อตัดกิเลส
โอ
ถ้าใครต้องการอภัยนะอย่าตั้งนะโมนะ
้
ถ้าผมไม่ดีจริงไม่มาภาคอิสาน
อืมแม่
ถ้าไม่แน่จริงไม่มาอิสานหรอก
โอ้โห
นี่ที่กรุงเทพปราบมาเรียบแล้วที่พระตายๆมันเห่ลือภาคอิสานภาคเดียวประเทศไทยเนี่ย
โอ้โห แม โอ้โห
พอไปขึ้นนะโมแต่ สั่นแงกเลย
โอ้
โอ้ไอ้ขี้หมาโดนขู่หน่อยเดียว
โอ
แต่สมัย้ก่อนเสียงฉันดังมากกว่านี้ไม่ใช่เสียงอย่างนี้นะ
โอ้
โอ้ ขึ้น ท่าทางเข้าหาร
โอ้
ขึ้นไปเราไม่หงอใครไม่ทางหงอเทศ
ครับ
เรื่องเล็ก
โอ้ ขั้นขู่แค่นะใบลานพับพับพับเลยนะ
ๆมันไปเต้นปับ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 
โอ้ อืม ใช่เลย
พอถามไปปั๊บเหงื่อแตกพลัก
โอ้โห
ตอบไม่ได้
โอ้โห
เราแพ้
ครับทำไมอะ
ต้องเทศคนเดียว
โอ้โห พี่โถพี่ตา
ลงมาได้คนละ200กระสานคนละสอบเท่ากัน
โอ้โห
แต่นี่เขาจะแพ้ไอ้ระยำ
แม้ท่านคงจะนึกในใจว่าโอ้จริงๆนะปราบกรุงเทพมาได้จริงๆนะ
ถ้า ไม่แน่จริงไม่ไป
อืม
บอกภาคทุกภาคแต่ว่ามาหมดแล้วเหลือภาคอิสานภาคเดียว
โอ
กำลังจะมาปราบภาคอิสานเนี่ย
้ โอ้โห แม
นี่ก็บังเอิญเข้ามานิมนต์หลายองค์ไม่มีใครรับ
่จริงๆนะ ครับโอ้เขากลัวกันไงอย่างเงี้ย
นักเทศที่มีชื่อนะ
อ๋อ
มีชื่อเสียงสมัยนั้น
ครับ
พระนิมนต์ฉันบอกเรื่องเล็กครับ
อืม ทั้งๆที่จะสู้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้รับ
ให้มันรู้ว่าแพ้สักทีเทศไม่เคยแพ้ใครนี่
โอ้
มันได้เท่ากันนี่หว่า
มา <laughs> ไม่เคยแพ้ใครนะ
ไม่เคยแพ้มันได้เท่ากันเรื่องอะไรจะไปกลัวกัน
อืม ครับครับครับก็ยังมั่นคงเหมือนเขาทรายนะยังไม่เคยแพ้ใครเลย <laughs>